ชีวิตแม่งไม่แฟร์เลย คนบ้านรวยมีโอกาสมากกว่าคนอื่น ผมได้ดูคลิปนี้เป็นคลิปที่อาจารย์จัดกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยวิ่งแข่งกันเข้าเส้นชัย พอใครชนะเนี่ยเอาเงินไป หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ฟังดูมันก็ธรรมดา แต่มันไม่ใช่การวิ่งแบบที่คุณคิดแน่นอน เพราะว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่สั่งให้เด็กวิ่งเลย อาจารย์บอกว่าก่อนที่พวกคุณจะวิ่ง ผมมีอะไรจะถามคุณ ถ้าเด็กคนไหนเนี่ยมีสิ่งนั้นให้ก้าวออกมาข้างหน้าเนี่ยหนึ่งก้าวคำถามที่อาจารย์ถามก็เช่น ใครที่พ่อแม่ไม่หย่ากันก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวใครที่ไม่ต้องทำงานบ้านด้วยตัวเอง ใครที่โตมาในบ้านที่มีพ่อเป็นตัวอย่างที่ดี ใครที่ไม่ต้องช่วยพ่อแม่จ่ายบิลค่าใช้จ่าย ใครที่ไม่ต้องทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียน และใครที่ไม่ต้องกังวลว่ามื้อต่อไปจะมีอะไรกินไหม คุณครูเนี่ยพูดไปประมาณสิบกว่าข้อนะ เด็กบางคนเริ่มมีรอยยิ้มออกมาแล้ว เพราะแทบจะอยู่หน้าเส้นชัย แต่เด็กบางคนหน้านี่แทบจะร้องไห้เลย เพราะก้าวออกมาได้แค่หนึ่งก้าวเท่านั้น และบางคนไม่มีคุณสมบัติพอที่จะก้าวออกมาจากจุดเริ่มต้นแม้แต่ก้าวเดียวผมดูไปก็สะเทือนใจไป หลังจากที่อาจารย์ถามจบ อาจารย์ก็บอกว่าเด็กๆทุกคนวิ่งได้ และเด็กๆก็ต่างพากันกรูวิ่งเข้าไปที่เส้นชัย ใช่ครับ ไม่ต้องเดา และก็เป็นไปตามแบบที่คุณคิด เด็กส่วนใหญ่ที่ก้าวออกมาก่อน ก็จะถึงเส้นชัยได้ก่อนแบบสบายๆเลยนะ แทบไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเลย แต่ก็จะมีเด็กบางคนที่อยู่ท้าย วิ่งอย่างบ้าคลั่ง ทั้งเหนื่อยทั้งหอบ ก็แซงเพื่อนบางคนขึ้นมาได้ แต่เด็กที่อยู่ข้างหลังส่วนใหญ่ก็จะเข้าเป็นที่ท้ายๆนั่นแหละครับมันทำให้เราได้เห็นภาพของชีวิตได้ชัดเจนมากเลยนะ ทุกความสำเร็จเนี่ยต้องใช้ความพยายาม แต่ไอตัวความพยายามของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันจริงๆ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง จุดสตาร์ทของแต่ละคนมันไม่มีทางเท่ากันได้เลย บางคนเกิดมาก็แทบจะอยู่หน้าเส้นชัยอยู่แล้ว แต่อีกหลายๆคนจำเป็นต้องวิ่งอย่างบ้าคลั่ง สับขาวิ่งอย่างสุดแรงเกิด เพื่อจะวิ่งเข้าเส้นชัยให้ได้ พอผมฟังมาถึงตรงนี้ก็แทบจะร้องไห้เลยนะ เพราะผมรู้ดีว่าการที่เราต้องวิ่งอย่างบ้าคลั่ง แล้วเหงื่อโซมกายเนี่ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปถึงเส้นชัยได้ มันเหนื่อยมากขนาดไหน อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดที่เกิดมามีโอกาสมากกว่าคนอื่น เพราะทุกอย่างมันไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจหรือการกระทำของคุณเลย มันเป็นเพียงแค่เงื่อนไขที่แต่ละคนได้รับในชีวิตก็เท่านั้นเอง อาจารย์คนนั้นยังพูดต่อไปอีกว่า ถึงแม้คุณจะไม่อยากคิดว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสในชีวิตมากกว่าคนอื่น หรือไม่อยากจดจำตัวเองในแบบนั้น เพราะมันดูจะเอาเปรียบคนอื่นมากไปซะหน่อย แต่ความเป็นจริงก็คือคุณมีโอกาสนั้น เพราะถ้าทุกคนมีโอกาสเท่ากันจริงๆ ตอนนี้คุณก็ต้องยืนอยู่หลังจุดสตาร์ทเหมือนเพื่อนๆนะสิบางคนที่เข้าเส้นชัยคนแรกๆในตอนนี้ เพราะพวกเขาอยู่ใกล้เส้นชัยมากกว่าคนอื่น เขาอาจจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับท้ายๆก็ได้ ถ้าเขายืนอยู่ในจุดเดียวกับเพื่อนๆ เหมือนอย่างที่บิลเกตนะ อดีตคนที่รวยที่สุดเคยบอกเอาไว้ว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรมหรอกครับ จงทำตัวให้ชินกับมันซะ มีงานวิจัยจาก ซี อี ดับเบิลยู เปิดเผยว่าการเกิดมาร่ำรวยเป็นตัวบ่งชี้ความสำเร็จในอนาคตได้จริงๆ เขาพบว่าคนที่เกิดมาในครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งการดูแลที่ดีและทรัพย์สินเงินทอง ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น แทบจะ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในขณะเด็กที่ฉลาดมีพรสวรรค์แต่ฐานะทางบ้านยากจน พวกเขาจะต้องดิ้นรนหาโอกาสให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ซึ่งกว่าจะได้มานั้นมันจะยากเย็นกว่ามากเมื่อเทียบกับคนบ้านรวย แต่สุดท้ายในตอนจบไม่ว่าคุณจะวิ่งเร็วหรือวิ่งช้า จะเริ่มจุดสตาร์ทอยู่ที่ตรงไหน ในท้ายที่สุดทุกคนก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยเหมือนกันหมดอยู่ดี ตัวผมเองได้เรียนรู้หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ ระหว่างการใช้ชีวิต คุณคิดว่าพวกเราเกิดมาเพื่อตั้งหน้าตั้งตาวิ่งเข้าเส้นชัย หรือว่าเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตกันแน่ อย่ามัวแต่หลงไปกับการวิ่งมากจนเกินไป จนลืมหยุดมองบรรยากาศสำคัญรอบข้างของชีวิต เพราะบางช่วงเวลามันผ่านไปแล้วผ่านไปเลย ไม่สามารถย้อนกลับมาได้ ดังนั้นถ้าตัวเราจะค่อยๆวิ่งหรือหยุดวิ่งบ้าง มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย และอีกอย่างในชีวิตจริง จุดเส้นชัยของแต่ละคนมันก็ไม่ใช่เส้นเดียวกันสักหน่อย เส้นชัยของคุณกับผมก็แตกต่างกันแล้ว ดังนั้นอย่ากดดันตัวเองขนาดนั้นเลย ไม่มีโอกาสเท่าคนอื่น แล้วยังไง สุดท้ายเราก็เกิดมาแล้วนี่ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกใช้ชีวิตได้ไม่ใช่หรอ ถ้ามัวแต่คิดว่าทำไมฉันถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ มันก็จะเศร้าใจไปเปล่าๆ มาทำให้ชีวิตในวันนี้เติบโตขึ้นกันเถอะใครจะไปรู้คุณอาจจะทำให้ครอบครัวของคุณกลายเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายก็ได้ แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณ เขาก็จะรู้สึกโชคดี และมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะว่าเกิดเป็นลูกหลานของคุณ มีพี่คนนึงสอนผมว่าพอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆวิ่งไปในจังหวะชีวิตของเรา อย่าให้ใครมากำหนดว่าเส้นชัยของเราต้องอยู่ตรงไหน และเราจะต้องวิ่งเข้าเส้นชัยเมื่อไหร่ เพราะในท้ายที่สุดชีวิตของเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันกับใคร แต่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบฉบับของเราเองต่างหาก